โอเค นี่ก็ประมาณภารกิจที่10แล้วมั้ง อย่างนี้เลยใช่เลยเราเป็นกัปตันไพแน่นอน กูว่าแล้ว เป็นกัปตันไพ ตรงนี้แหละยากที่สุดเลย ไม่อยากจะเล่น โอ้โห
Too much radiation. We'll have to go around.
กูก็มีแค่2อย่าง USP กับ
Follow me and keep low.
Sniper M22 เอ้ย M21 ดิ
Careful. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man.
โอเค กูก็ไปดูคลิปฝรั่งมาก่อนเล่น เพราะนี่ยากจริงๆ เล่นไม่ ไหว
Stand by.
แปลไป ผมไม่เก่งอังกฤษแต่เข้าใจเปล่า
Contact. Enemy patrol dead ahead.
Contact enemy I hate
Stay low and move slowly. Will be impossible to spot in our ghillie suits. He's down.
สองแม่งเลยแหละ
Good night. Move.
Good night โอ้โห ถูกด้วย นี่จำได้แล้วต้องยิงอีกคนหนึ่ง โอเค ยิงสดๆเลยอ่ะดู
Hold up.
โอ้ย hold up hold up
There's more cover if we go around.
โอเค ไปข้างหลัง ไปนะ นำ ตรงนี้อีก 4 คนในนี้4 คน
Four tangos inside. Don't even think about it.
โอเค
Wait there. Tango by the car.
ต้องอ้อมมาทางนี้ แล้วก็ ยิงแม่ง
Take him out quietly, or just let him pass. Your call. Okay. Go.
โอเค
Move up.
วันนี้ก็จำได้ต้องยิงคนบนหอคอยเหมือนกัน
Don't move. We've got a lookout in the church tower and a patrol coming from the north.
นั่นน่ะนั่นน่ะ
Let's move up for a better view.
Move up for the back up view เอ้ย better view ไปหาวิวที่ดีกว่านี้ แล้ว ก็
Do you have a shot on the lookout?
You have shot on look out โอ้ย
He's in the tower.
แป๊บหนึ่งดิ
Beautiful. Target approaching from the north.
Beautiful
Take him out quietly or just let him pass. Tango down. Go.
<laughs>
Forward area clear.
เคลียร์แล้วไป โอเค อันนี้ชื่อกัปตันแม็กมิลาน มั้ง ก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะฮะ
Coast is clear.
ขออีเชีย เคลียร์ไม่ใช่เฮีย โอเค เลาะมุมนี้ ไปนะฮะ
You hear that? Enemy helicopter! Get down! Stay in the shadows.
Stay in shadow ไว้ฮะ คือเอาเงาอ่ะบังตัวเองไว้ไม่ให้ เฮลิคอปเตอร์เห็น บางครั้งผมแพ้ไม่ปิดเอ้ยแปลไม่ผิด เดี๋ยวตรงนี้ก็ จุดยากของ mission นี้เลย คานลบไอ้พวกเนี้ย ตามหลักทฤษฎีผมแล้วก็คือ ตามไอ้กัปตันไอ้นี่ไปจะน่าจะดีสุด
Get down, now.
เก็บเท้าโอเค ตามพี่เขาไปติดๆนะฮะ
Easy, lad.
เท้ากัปตันนี่เหม็นมากเลย
There's too many of them.
นะฮะ
Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire.
โอเค ถ้าผมไปไม่ผิดอีกครั้งหนึ่งนะถ้า
Try to anticipate their paths. If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
อย่าเห็นกูเลย กูจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน <laughs> ไม่ใช่ กูจะได้ไม่เป็นภาระของแม็กมิลานนะฮะ ชิบหายมันเดินมาหากูเว้ย เอาเฮียฮะเจอกูด้วย ชิบหาย หลานเลยกู โอ้โอ้เจ็บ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  เอือตาย
Get down, now.
เห็นกูอีกไม่ไหวไม่ไหว ไปเลย ตามกระตันติดๆนะ
Easy, lad. There's too many of them. Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire.
โอ เค
Try to anticipate their paths.
เนี่ย
If you have to maneuver, do it slow and steady.
ตามติดตูดกัปตันมาเลย นะฮะ
No quick movements.
นอนทับกัปตันแม่งเลย อย่าเจอกูนะฮะ เจอก็จะเฟลมันเมื่อกี้นะฮะ เอ้าโดนอีกแล้ว
Get down, now.
ปึ๊บ
Easy, lad. There's too many of them. Let 'em go. Keep a low profile and hold your fire.
แล้วนี่ก็ได้ ไม่ดึกก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อย
Try to anticipate their paths. If you have to maneuver, do it slow and steady. No quick movements.
อย่าเลยนะ อย่าเห็นนะ อย่าเห็นเลยนะ อย่าเห็นกูเลย อย่ามานะ โอเคไปต่อได้เลย ผ่านไปแล้ว
Okay, let's move.
ทฤษฎีของผมไม่ได้ผลนะฮะ ได้ผลตรงที่ว่า แค่ตามกัปตันไปนะฮะ อย่าตามนะฮะกัปตันพาไปตายนะครับ บอกไว้ก่อน แค่ตรงนี้ อ่ะเฮ้ยกัปตันสวัสดีครับ ตรงนี้ทำยังไงวะ น่าจะยิงต่อสู้นะฮะ หรือว่าอะไรก็ ไม่รู้
Follow me.
Follow me Follow me
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out. Let's move up for a better view.
อ๋อ มันให้หาวิวดีๆสอยนี่เอง อยู่นี่แหละ
Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy. But then again, neither is sneaking past them. Your call.
โยคอ
We're spotted. Take cover.
เช็คเอา กูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ตาย ไม่เก่งอังกฤษว่ะ เอาใครก่อนดีวะ โอ้ บรรลุ นึกว่าให้กูยิงนะโธ่เอ้ยกัปตัน ถ้ามี Call of Duty ภาคไทยนี่กูโอ้โหน่า จะแหลมมากเลย Call of Duty ภาคไทย พูดไทยอะไรพวกนี้ รอดไหม รอด เศษเหล็กอุ้ย มันระทึกมาก mission นี้ mission นี้ก็จะทำตายไปหลายรอบมาก ตั้งแต่ mission แรก เร็วๆกัปตันไปไหนตอนเลย ตอนเล่นเคียร์ครั้งแรกนี้ก็ยิงต่อสู้กันจนแบบ ไฟมันหมดแล้วเราค่อยวิ่งไปสบายๆอันนี้ต้องคานไม่รู้เนี่ย โอ้โหเพิ่งแบบไม่ยิงแล้วก็ตันก็คานตามก็ตีไป เฮ้ปืน เอ้ยติด
Move up.
ลุกได้ยังกัปตัน คันจะแย่แล้วเนี่ย
Stay in the shadows.
อ๋อไปหาเงา อย่าเงา
Stay back.
Stay back ระวังหลัง นี่
Stay low. He's mine.
Stay low it my อ๋อ
That's how it's done.
โอ้โหตบ
Let's go.
อ๋อบอกรอมันเป็นกับดักของไอ้กัปตัน
Hold up. Wait here.
ผมเอา เวทเอีย
We should wait about. Let's see if the guard makes another pass. Patrol coming this way. Stay back.
ได้ปะ อุ้ย
Forward area clear. Go.
อยู่ไหนวะ เข็มยิงให้เลยนะเนี่ย อู้
Stay hidden. Move up. This way. Let's go.
ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คงไม่รอดตั้งแต่เดิน ตั้งแต่คานตรงรถและ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ฮะ
That's a bloody convention out there.
ชิบหาย
Get ready to move on my signal. Stay right behind me.
กลับกลับกลับ
Hold.
โฮฟ
Okay.
โอเค
Go.
go
Let's go.
โอเคฮะ มาใต้ท้องรถนะฮะ โอ้โห เราแอบเจาะยางได้ไหมเนี่ย
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
Keep moving. ทหารพวกนี้ก็น่าโง่ อ้าว รถมาต่อเสร็จผมนะฮะ
Just wait here a moment. When they leave, crawl out and stay low.
อยู่ตรงตูดเลยนะเนี่ย เร็วๆสิครับหนึ่งนะฮะ
Patience. Don't do anything stupid.
ห้ามทำอะไรที่โง่โง่ มั้ง
Stand by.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 
Go.
Go.
Ready. Go.
โอ้โห วิ่งได้
Fast.
โคตรฟัด
No one saw us. Let's keep moving. This way. Don't move. Sniper. Fire escape. Fourth floor. Dead ahead. Take him out, or he'll give away our position. Beautiful. Move out.
Beautiful. และสอด sniper นะฮะ
Go.
เราก็วิ่งกันมาตั้งนานแล้วเพิ่งบอก go นี่โดดเข้าไป
Area clear.
เอลิเกีย พื้นที่ปลอดภัย ตรงนี้ก็จะเจอ ถ้าจะไม่ผิดต่อไปจะ เจอหมา
Don't let your guard down. We're not there yet.
ไหนว่ามาอยู่ไหนวะโอเคอยู่นู่น นู่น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 
Stop.
นู่นนู่นนู่นเห็นปะเห็นปะอ๋อ
Leave it alone. It's a wild dog.
หมาพันธุ์อะไรวะ ตรงนี้ก็จะห้ามมองหมานะฮะ มองปุ๊บจะชิบ หายทันที
Pooch doesn't look too friendly. Keep your distance. No need to attract unnecessary attention. Clear right. Go.
แต่ถ้ามองนั้นก็เราก็ต้องแบกเพื่อนตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลยมั้ง
Forward area clear.
เคยเล่นอยู่ ตอนไม่รู้ว่า30 ปีก่อนแล้วมั้ง
Move up.
มุมอัพมุมอัพโอเค
Look at this place. 50,000 people used to live in the city.
รถเท้า
Now it's a ghost town.
ตึกร้าง
Never seen anything like it. Move.
นี่อะไรใครเนี่ย ฝุ่นเยอะเนี่ยกัปตัน นี่แล้วก็บินไม่ดูเลย
This way. Let's go.
That's really good. ตรงนี้จะมีคนให้ใส่เปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มี
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor up there.
Top floor.
Let's move.
โอเค จบ